สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิมา ตำเมียงครับ ตำเมียงกระถินครับ ก็สิมีข่า มีตะไคร้ครับพี่น้อง ขาดบ่ได้คือปลาแดกตอนครับนี่ปลาแดกตอน แซ่บๆ เอามาหั่นกันเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ มา กินตำข่ากันนะ กินไหม กินเมียงครับมื้อนี้ แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หั่น เอาไปตำ หั่นตะไคร้ หั่นแล้วก็ไว้ก่อน พริกอ่อน โอ้ย เดี๋ยวจะตำใส่ มามามา ไปไหมวันนี้ไปเล่นน้ำไหม ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตำแล้วสิมาให้เบิ่งสวัสดีครับ